หน่วยรับงบประมาณเทศบาลตำบลห้วยหม้ายขอนำเสนอดังนี้ วิสัยทัศน์การพัฒนา ส่งเสริมการศึกษาพัฒนาท้องถิ่นเศรษฐกิจก้าวไกล จริงใจประชาชน พันธกิจ การจัดบริการสาธารณะเพื่อประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่น 1. สนับสนุนให้ชุมชนมีโครงสร้างพื้นฐานที่ดี ครอบคลุมทุกพื้นที่ 2. ส่งเสริมคุณภาพชีวิตสุขภาพพลานามัยของประชาชน 3. ส่งเสริมการรวมกลุ่ม เด็กและเยาวชนสตรีแม่บ้านผู้สูงอายุใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เพื่อเพิ่มรายได้แก่ครัวเรือน 4. สร้างโอกาสการศึกษาพัฒนาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กน่าอยู่ส่งเสริมทักษะ พัฒนาการเด็กอย่างสมวัย 5. สนับสนุนให้ชุมชนมีสภาพแวดล้อมที่ดีมีการร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ 6. จัดระบบบริหารจัดการที่ดีมีประสิทธิภาพ โดยมุ่งเน้นการบริการประชาชนและการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน 7. ส่งเสริมการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ภารกิจตามกฎหมายจัดตั้งหน่วยงาน กำหนดอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายจัดตั้งเทศบาล แบ่งแยกประเภทอำนาจหน้าที่ไว้เป็นสองส่วน คือหน้าที่บังคับหรือหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติและอำนาจหน้าที่ที่เลือกปฏิบัติโดยกำหนดอำนาจหน้าที่ของเทศบาลในฐานะต่างๆ ดังนี้ 1. รักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชน 2. ให้มีและบำรุงทางบกและทางน้ำ 3. รักษาความสะอาดของถนน หรือทางเดินและที่สาธารณะรวมทั้งการกำจัดมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล 4. ป้องกันและระงับโรคติดต่อ 5. ให้มีเครื่องใช้ในการดับเพลิง 6. ให้ราษฎรได้รับการศึกษาอบรม 7. ส่งเสริมการพัฒนาสตรี เด็กเยาวชนผู้สูงอายุและผู้พิการ 8. บำรุงศิลปะจารีตประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมอันดีของท้องถิ่น 9. หน้าที่อื่นตามที่กฎหมายบัญญัติให้เป็นหน้าที่ของเทศบาล ผลการดำเนินงาน ปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 เทศบาลตำบลห้วยหม้ายได้รับเงินอุดหนุนปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 จำนวน 42,828,400 บาท การจัดบริการสาธารณะ ด้านการศึกษา การจัดบริการสาธารณะด้านโครงสร้างพื้นฐาน การจัดบริการสาธารณะด้านสังคม การจัดบริการสาธารณะด้านสิ่งแวดล้อม การจัดบริการสาธารณะด้านการบริหารจัดการ สรุปผลการดำเนินงานปี 2568 ผลการใช้จ่ายงบประมาณปีงบประมาณพ.ศ. 2568 ได้ดำเนินการเบิกจ่ายงบประมาณแล้วจำนวน 29,579,600 บาท คิดเป็นร้อยละ 69.06 แผนการดำเนินงานปีงบประมาณพ.ศ. 2569 แผนงานยุทธศาสตร์ส่งเสริมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น งบประมาณ 45,049,900 บาท 1. การจัดบริการสาธารณะด้านการศึกษา งบประมาณ 5,458,100 บาท 2. การจัดบริการสาธารณะด้านโครงสร้างพื้นฐาน งบประมาณ 5,706,400 บาท 3. การจัดบริการสาธารณะด้านสังคม งบประมาณ 21,042,400 บาท 4. การจัดบริการสาธารณะด้านสิ่งแวดล้อม งบประมาณ 2,643,000 บาท 5. การจัดบริการสาธารณะด้านการบริหารจัดการ งบประมาณ 10,200,000 บาท